มาฟังคุณสมบัติกันแบบชัดๆ แล้วลองทายกันดูสิว่าที่นอนข้างหลังกิ๊กเนี่ยราคาเท่าไหร่กันนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊กได้รับเชิญให้มาทดลองนอนบนที่นอนจากแบรนด์ Bedisupreme ครั้งแรก ซึ่งที่นอนที่เรากำลังเห็นอยู่นี่คือรุ่น ICESS ที่นอนสปริงเกรดพรีเมียม ที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเหมือนนอนอยู่ในโรงแรม 6 ดาวสำหรับคุณสมบัติภายในของที่นอนรุ่นนี้นะคะ ชั้นบนสุดจะเป็นผ้านุ่ม Cotton Cooling Airflow ที่หุ้มด้วยผ้ายืด หนานุ่มสีขาวสุดหรู ที่เคลือบสารป้องกันไรฝุ่น เชื้อราและแบคทีเรีย ช่วยรักษาอุณหภูมิขณะนอนหลับทำให้ได้สัมผัสที่นุ่มสบายนั่นเองค่ะ มาถึงชั้นที่ 2 กับ Comfort Foam ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มแบบยิ่งขึ้นให้กับที่นอนของเราค่ะ และชั้นที่ 3 กับ Cool Gel Memory Foam ที่รองรับสรีระทุกรูปแบบ ไม่กดทับร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งขณะนอนหลับ เทคโนโลยี Cool Gel Memory Foam นี้จะช่วยเพิ่มความเย็นทำให้เราหลับได้สบายตลอดคืนนั่นเองค่ะ ชั้นที่ 4 กับ Stress Free Foam ชั้นโฟมเสริมสร้างการรองรับสรีระที่ช่วยเพิ่มความทนทานให้กับที่นอน และชั้นสุดท้ายกับ Power Spring ขดลวดสปริงเกรดนำเข้า โดยตัวสปริงด้านในจะร้อยเรียงตัวกันอย่างแน่นหนาไม่แตกหัก เหมาะสำหรับการรองรับน้ำหนักตัวได้ดีเยี่ยมค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ต้องบอกว่าคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมา เมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบเข้าไปสั่งกันเลย ที่ Website bedisupreme.com นะ